นี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าขาดผู้จัดอย่างเทียไฟวันครับ ขอบคุณพี่เก่งพี่ต้อมครับที่ ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาฮะ ขอบคุณครับ
อืม ขอบคุณไอชีขอบคุณ ช่องเก้า M ขอเอส ดีด้วยนะครับ ที่ให้พวกเราได้เป็นโลดแล่นในแพลตฟอร์ม แล้วก็ช่องดีๆอย่างนี้ ขอบคุณอิชิตัน ขอบคุณกังนัมคลินิกที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็
ไม่ไม่ติดครับพี่
ครับก็ได้ยินไหมฮะ ได้ครับผมก็ครับ ผมอยากจะขอบคุณพี่กวางนะครับ คนเขียนบท นวนิยาย Love Sick แล้วก็คนเขียนบทซีรีส์ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ ไม่แน่ใจว่าวันนี้พี่เข้ามาไหมเพราะผมยังไม่ได้เห็นนะก็แต่อยากจะบอกว่าพี่กวางเป็น คนแรกที่เหมือนหนึ่งในคนที่เลือกผมมารับบทเอิญครับใช่ถือว่า first impression กับพี่เขาถือว่าดีมากเลย ผมคิดว่าถ้า มีอะไรผิดพลาดภายในทางเรื่องบท ผมแค่อยากจะบอกว่าทุก บทที่พี่เขาเขียนมาน้ำนามปากกาที่เขาเขียนลงมา ผมอยากจะบอกว่าพี่เขาตั้งใจมากๆเลยครับ ก็อยากจะ บอกเลยว่าถ้าไม่มีพี่กวางที่ตั้งใจเขียนบทนวนินวนิยาย Love Sick หรือซีรีส์ Love Sick สองพันยี่สิบสี่ มาเนี่ย ผมคิดว่าก็อาจจะไม่มีผมทั้ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด คนที่อยู่ตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ
อยากขอบคุณพี่ชีวินครับ เพราะว่า อยากขอบคุณ อยากขอบคุณพี่ชีวินที่เป็นผู้กำกับที่ ร่วมสร้างทั้งภาพเสียงแล้วก็ story storyline ให้ตัวละครทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนได้มาโลดเล่นในความทรงจำทุกคนครับ ขอบคุณมากๆครับ
ก็สำหรับผมนะครับผมก็อยากจะขอขอบคุณพี่ๆทีมงาน เทียไฟวันทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมตัดต่อ ทีม เอ อาร์ ทีมกล้องหรือว่าทุกทีมเลยนะครับของ เทียไฟวันบอกเลยว่าด้วยความที่ผมก็เป็นคนที่ แบบว่าค่อนข้างดื้อหรือว่าซนอะไรเงี้ยครับพี่ๆเขาก็คอยให้คำปรึกษาตลอด แล้วก็คำปรึกษาสำหรับผมสำหรับการอยู่ในวงการนี้ต่อ หรือว่าอาจจะให้พวกเราทุกๆคนด้วยแหละ ที่จะให้พวกเราอยู่ในวงการนี้ต่อได้อย่างเติบโตนะครับ ขนาดเมื่อเช้าผมนั่งหลับพี่เขายังปลุกมาซ้อมเลยครับ
ครับผมสำหรับผมนะครับ ผมก็อยากขอบคุณพี่พี่พี่ๆสวัสดิการทุกคนนะครับ ช่างหน้าช่างไฟช่างผมนะครับ แล้วก็ พี่ๆที่คอยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารนะครับ คือ พี่เขาน่ารักมากๆเลยนะครับ คือผมชอบกินหมู แล้วก็พี่เขาก็เสิร์ฟให้ทุกครั้งเลยนะครับ สำหรับผม
ครับก็ส่วนผมขอขอบคุณครอบครัวของทุกๆบ้านเลยนะครับ ที่คอยรับส่งตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับ ส่วนของบ้านผมก็ขอขอบคุณที่คอย support ผมตั้งแต่ day ศูนย์จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ครับก็อยากขอบคุณ <coughs> พี่ๆนักแสดงทุกคนนะครับที่แบบสู้มากับผมอดทนมากับผมประมาณหนึ่งปีกับอีกสองเดือนครับ แล้วก็เวลาแบบผม acting อะไรไม่ได้พี่ๆเขาก็ช่วยผม ก็ขอบคุณครับ
ครับสำหรับผมก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ผมอยากขอบคุณทีมทำเพลงนะครับ ก็คือพี่บอยสมภพพี่ปอและครูดิวเดอะสตาร์นะครับ ถ้าไม่มีพี่บอยผมบอกเลยว่าก็จะไม่มีเพลงรักศาสตร์หรือว่าสั่นใน เอ็ม วี หรือว่าในเพลงประกอบซีรีส์ และถ้าไม่มีครูดิวนะครับ พวกผมก็คงไม่พัฒนามาถึงตอนนี้ ผมว่าการแสดงในวันนี้น่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสิ่งที่ครูดิวทำมาครับ มันส่งผลแล้ว ผมขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับพวกเราทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณครูสอนการแสดงเป็นครูหม่อนแล้วก็พี่เด่นนะคะ ที่ช่วยพัฒนาความฝีมือของเราตั้งแต่วันแรกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จนมาถึงวันนี้ได้เป็นซีรีส์ Love Sick ที่มีคนรักมากมายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมในอย่างต่อไปนะครับ ผมก็อยากจะขอขอบคุณคุณครูเบิร์ตนะครับ แล้วก็คณะคุณครูนะครับที่ช่วยฝึกซ้อมการเต้น แล้วก็ช่วยคิดการแสดงให้กับพวกเรานะครับ ก็อยากขอโทษที่อาจจะดื้อหรือว่าอาจจะไม่ฟังบ้างที่ทำให้ครูเหนื่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีครูเบิร์ตแล้วก็ทีมคุณครูที่สอนเต้นนะครับ ก็คงไม่มีการแสดงมาให้พวกเราได้แสดงให้ทุกคนได้รับชมวันนี้ครับขอบคุณครับ
ผมอยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับ ที่คอย support พวกเรามาโดยตลอด คอยเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญให้กับพวกเรานะครับ ขอบคุณที่ให้เวลากับพวกเรา แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ให้แฟนๆได้รับรู้นะครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆครับ แล้วก็อยากจะให้พี่ๆช่วย support พวกเราไปนานๆนะครับ
และที่ขาดไม่ได้นะครับ ผมอยากขอบคุณ
ขอบคุณ
นะครับก็เดี๋ยว
พี่ๆแฟนๆนะครับ
ใช่ ก็
ที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคน ถ้าเกิดไม่มีพี่ๆในวันนี้นะครับ ก็คงไม่มี Final อี พี นะครับ แล้วก็ขอบคุณตั้งแต่วันแรก ๆ เลยที่คอยส่ง full support กันมา คอยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันที่ไม่มีอะไรเลย
ก็
อยู่ด้วยกันมาตอนที่อากาศร้อนๆนะครับ มีพี่แฟนๆนั่งรอพวกเราเรียนการแสดง เจ็ดแปด ชั่วโมง ไม่ไปไหนเลย ขอบคุณครับ
ครับก็ผมว่างั้นพี่กิตนำขอบคุณทุกคนดีกว่ามา
แป๊บนึงดิ
ครับ
แป๊บนึง
อ้าว
แล้วนี่ผมขาดไม่ได้แล้วคืออยากขอพี่ทีเดียวครับเออคุณดิวกันกลางผมนะครับ เออ อยากบอกอยากบอกให้รู้ว่าผมรักพี่มากเลยนะครับ
จริงๆอีกคน
ครับ ก็อยากจะ บอกว่าขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนเด็กทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนนะครับที่อยู่บนเวทีก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ถ้าพวกผมหรือ พวกผมทั้งหมดมีทำอะไรผิดพลาดไปหรือทั้งพี่ๆทีมงาน เพลงต่างๆ หรือทุกอย่างเลยที่ทางค่ายเราได้ทำผิดพลาดไป ผมก็อยากจะแบบ ให้ทุกคนสามารถติชมได้ครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าขอบคุณจริงๆทุกคำติชมแล้วก็ คอยสนับสนุนทั้งเด็ก ยี่สิบเจ็ด คนหรือทั้งทุกอย่างที่พวกเราทำกันมา อยากจะให้ทุกคนให้อภัยพวกเราแล้วก็ อยากจะขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ครับ ที่อยู่กับผมมาตั้งแต่วันที่พวกผมไม่มีอะไร จนวันนี้ พวกผมมาไกลถึงจุดๆนี้ได้ก็เพราะว่าพี่ๆทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
มาทุกคน
สาม
สามสองหนึ่งขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่โซด้วยครับ